หนึ่งในจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความสวยงามของริมแม่น้ำแควก็คือ Skywalk ครับ ซึ่งขอบอกว่าตอนนี้กำลังฮอตมากทั้งอากาศตรงนั้น และคนที่ไปเที่ยวที่เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ Skywalk กาญจนบุรีเป็นสะพานกระจกใสตั้งอยู่บริเวณท่าน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี สร้างขนาบน้ำนะครับ ตัวสะพานสูง 12 เมตร และระยะทางโดยรวม 150 เมตร ดีไซน์ใสๆสวยๆครับ ขึ้นไปยืนข้างบนอาจจะรู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆอยู่บ้าง เพราะพื้นด้านล่างเป็นกระจกใส มองเห็นแม่น้ำเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสี เป็นที่บรรจบกันของแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยนะครับ ไกลๆจะเห็นหลวงพ่อวัดเขาแหลมให้สักการะบูชา มีการปรับพื้นที่บริเวณนั้นครับให้เป็นแหล่งพักผ่อนชมวิว มีกิจกรรมให้ทำครับ มีลาน extreme มีเวทีสำหรับแสดงคอนเสิร์ตขนาดเล็ก และเป็นแลนด์มาร์คสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวแห่งใหม่ แถมตรงนั้นครับเวลากลางคืนทุกวันเสาร์ยังมีตลาดถนนคนเดินด้วยครับ ครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ เราก็มาถ่ายรูปได้นะฮะ ตรงนี้นะครับโผล่เข้าไปตรงกลางนะฮะนี่ มีน้องมัสยานะครับอยู่ซ้ายขวานะครับเป็นมัสคอตประจำการแข่งขันกาญจนบุรีเกมนะครับถ่ายรูปนี้นะครับ ยิ่งในช่วงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม ที่มีคนเข้าจังหวัดมากถึงหลักหมื่นคน ยิ่งมีเหล่านักกีฬาให้ความสนใจแวะมาเที่ยวชม เหมือนน้องๆนักกีฬาแฮนด์บอลจากจังหวัดชัยภูมิกลุ่มนี้ครับที่แวะมาเยี่ยมชมเหมือนกันครับ
ก็สวยดีค่ะวิวบรรยากาศดีมากเลยค่ะเป็นภูเขาแล้วก็มีเรือแล่นเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นด้วยค่ะ Skywalk
มากาญจนบุรีครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมาครั้งแรกค่ะ
แล้ว รู้อยู่แล้วว่าแบบจะตั้งใจจะมาเที่ยวที่นี่อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่ค่ะก็ search หาใน Google ค่ะแล้วก็ ดูว่าที่เที่ยวมีที่ไหนบ้างค่ะก็เลือกเป็นที่นี่ค่ะ
Skywalk ครับเปิดให้ขึ้นชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา มีค่าบริการครับ 60 บาทต่อคนราคาเดียว เป็นค่าบำรุงสถานที่รวมถึงค่ารองเท้ากันกระจกเป็นรอยด้วยนะครับ รอบหนึ่งครับคนจะขึ้นไม่เกิน 100 ถึง 120 คนเพื่อความปลอดภัย เด็กต่ำกว่า 9 ปีครับถ้าจะขึ้นชมต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับหรือว่าใครจะไม่ขึ้นชมก็ได้นะครับชมวิวบริเวณนั้นก็ได้เช่นกัน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับให้มาท่องเที่ยวบริเวณนี้ครับ Skywalk นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับใครที่อยู่เมืองหลวงครับกรุงเทพมหานครเดินทางมาแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็จะได้รับชมวิวสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ